สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ mayu จะมาบอกให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่า กรณีระยะเวลารอคอยมันจะเกิดขึ้นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประกันสุขภาพที่เพื่อนๆมีการซื้อไว้ ว่าประกันมีการเริ่มต้นความคุ้มครองเมื่อไหร่ตอนไหนยังไงจ้า ไปดูกันเลย อ่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ก็จะบอกว่าระยะเวลาของความคุ้มครองในกรมธรรม์ที่เพื่อนๆมีการซื้อไว้นะคะอ่ะ อาจจะเวียนหัวสักนิดนึงนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ระยะเวลานะคะของกรมธรรม์อนุมัติ หมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆเริ่มทำกรมธรรม์ไปนะคะ เริ่มกรมธรรม์วันไหน นะคะ ถ้าหากเกิดเจ็บป่วยยังไม่คุ้มครองนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ วันที่ซื้อจะคุ้มครองเฉพาะเรื่องของอุบัติเหตุ อ่ะ นะคะ สมมุติซื้อกรมธรรม์ไปวันนี้ สิบโมง นะคะ เกิดอุบัติเหตุตอน สิบเอ็ดโมง เที่ยง บ่ายสอง อย่างเงี้ย ถือว่ากรมธรรม์เริ่มคุ้มครองการเกิดอุบัติเหตุ แต่ นี่นะคะ เพื่อนๆจะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อมีการจ่ายเงิน ทำกรมธรรม์ประกันชีวิตนั้นแล้วนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีตัวแทนไปนำเสนอแล้วขอคิดดูก่อน นะคะ หลังจากขอคิดดูก่อนตัวแทนกลับบ้านไปแล้ว แล้วไปเกิดอุบัติเหตุ นี่ไปเกิดอุบัติเหตุนะจ๊ะ กรมธรรม์ฉบับนี้ไม่คุ้มครองนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า จะคุ้มครองก็ต่อเมื่อ มีการตกลงจ่ายเงิน ให้กับบริษัทไปแล้วเรียบร้อยจึงจะคุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเจ็บเล็กเจ็บน้อยหรืออุบัติเหตุแล้วสูญเสียชีวิตประกันฉบับนี้จ่ายจ้า อ่ะ ต่อมานะคะ ต่อมา ต่อมาเราจะคุยถึงเกี่ยวกับวันที่กรมธรรม์อนุมัติ อ่า วันที่ซื้อเป็นวันหนึ่ง วันที่กรมธรรม์อนุมัติเป็นอีกวันหนึ่ง บางเล่มกรมธรรม์วันที่ซื้อกับวันที่อนุมัติกรมธรรม์เป็นวันเดียวกันไม่ต้องตกใจนะคะ แต่หลายคนหรือหลายเล่มกรมธรรม์เพื่อนๆลองไปดูดู ลองไปดูนะคะว่าวันที่ซื้อกับวันที่อนุมัติกรมธรรม์อาจจะเป็นคนละวันกัน ซึ่งการเริ่มต้นความคุ้มครองตรงนี้นะคะ เริ่มนับหนึ่งจากวันนี้นะคะ เริ่มนับหนึ่งจากวันนี้ กรณีหากเกิดการเจ็บป่วยนะคะ ต้องนอนโรงพยาบาลนับหนึ่งจากวันนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเจ็บป่วย นับหนึ่งไปถึงเท่าไหร่นะคะ นับหนึ่งถึงเท่าไหร่ถึงจะคุ้มครองนะคะ อ่า ต่อมาจ้านะคะ เพื่อนๆเห็นตัวเลข สามสิบเอ็ด วันไหมคะ พี่ mayu เคยคุยอยู่ที่ สามสิบ วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวันที่เรานับวันที่เริ่มกรมธรรม์วันที่กรมธรรม์อนุมัติ เรานับวันนี้วันที่หนึ่งหรือนับวันถัดไปเป็นวันที่หนึ่งอ่านะคะ ถ้านับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งก็จะ สามสิบเอ็ด วัน แต่สมมุติว่านับวันที่กรมธรรม์อนุมัติสมมุตินะคะ วันที่ สิบห้า แล้วก็ไปนับหนึ่งวันที่ สิบหก อย่างเงี้ย ก็จะนับอยู่ที่ สามสิบ วันจ้ะอ่า นะคะ ต่อมาในเรื่องของการคุ้มครองความเจ็บป่วยนะคะ สามสิบเอ็ด วันนี้หรือ สามสิบ วันนี้นะคะ เพื่อนๆนับดูดีๆนะคะ เริ่มต้นความเจ็บป่วยนะคะ เริ่มต้นความเจ็บป่วย นั่นหมายความว่า ถ้ากรณีทำกรมธรรม์ไปแล้วอนุมัติแล้วปั๊บนะคะ เกิดมาเจ็บป่วยหลังจากนั้นอีกอ่ะพี่ mayu ขออนุญาตคุยตัว สามสิบเอ็ด วันนี้นะคะอ่ะนะคะ คือถ้าเจ็บป่วยหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด กรมธรรม์ฉบับนี้ในเรื่องของการเจ็บป่วยนี้นะคะ เคลมได้ค่ะนะคะ แต่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าต้องสำรองจ่ายอ่าต้องสำรองจ่ายหมายความว่า ต้องจ่ายเพื่อนๆต้องจ่ายให้กับโรงพยาบาลไปก่อน แล้วมาเคลมกับบริษัทประกันที่หลังนะคะ โดยใช้ใบเสร็จรับเงินใบรับรองแพทย์หรือเอกสารจากโรงพยาบาลเพื่อไปเบิกกับบริษัทจ้านะคะอ่าต่อมาค่ะ อืม ต่อมานะคะ อ่า ตรงนี้ สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วันคืออะไรนะคะ เรามาดูที่ เก้าสิบเอ็ด วันก่อนนะจ๊ะ คือคุ้มครองการ flash claim ได้นะคะ การ flash claim นี้คือเป็นการอำนวยความสะดวกเฉยๆนะคะ ระหว่างโรงพยาบาลที่บริษัทประกันมี contact ไว้นะคะ โรงพยาบาลมี contact ไว้นะคะ ถึงจะ flash claim ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะนะคะ โรงพยาบาลของรัฐบาลหลายๆโรงพยาบาลก็สามารถใช้ flash claim ได้แล้ว และโรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่นะคะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเอกชนนะคะ จะสามารถ flash claim ได้หลัง เก้าสิบเอ็ด วันนะจ๊ะ เก้าสิบเอ็ด วันนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ต่อมาค่ะนะคะ ในโรคที่ยังไม่คุ้มครอง เอ้า ป่วยแล้ว สามสิบ วันแล้ว เก้าสิบ วันแล้ว ยังไม่คุ้มครองนะคะ อ่า เพื่อนๆดูดีๆนะคะ อ่า ก็จะเป็นเนื้องอกถุงน้ำนะคะ เดี๋ยวพี่ mayu ขออนุญาตขึ้นสไลด์อีกอันนึงให้กับเพื่อนๆดูนะคะว่า อ่า เพื่อเป็นความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ อ่านะคะอ่ะ สี่โรคนี้นะคะเพื่อนๆค่ะสี่โรคนี้นะ นะคะ ข้อตรงนี้นะคะ ข้อตรงนี้นะอ่าข้อตรงนี้นะคะพี่mayuทำมา ให้เพื่อนๆเห็นได้ชัดนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นความคุ้มครองที่จะต้องนับนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันคือเนื้องอกถุงน้ำ หรือมะเร็งทุกชนิด นะคะเนื้องอกถุงน้ำก้อนเนื้อต่างๆนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบวันไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันนะจ๊ะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันไปแล้วนะจ๊ะอ่านะคะ แต่นะคะหากเพื่อนๆไปหาหมอวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วแต่เพื่อนๆไปบอกหมอว่าคลำเจอก้อนนี้มาหนึ่งอาทิตย์แล้วนั่นหมายความว่าเพื่อนๆเป็นมาก่อนนะคะประกันฉบับนี้ยังไม่คุ้มครองนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าเช่นเดียวกันนะจะเป็นริดสีดวงทวารนะคะ ไส้เลื่อนนะคะ ต้อเนื้อต้อกระจกต่างๆนะคะเพื่อนๆอืมตรงนี้ซึ่งก็จะไม่คุ้มครองนะคะซึ่งก็จะไม่คุ้มครองนะคะเพื่อนๆดูรายละเอียดนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรายละเอียดหรือละเอียดอ่อนมากๆนะคะเพื่อนๆหลายคนซื้อกรมธรรม์ไปแล้วอาจจะไม่เอ่ออาจจะเข้าใจได้ ไม่ครบถ้วนนะคะมองว่าซื้อประกันไปแล้วจะต้องเบิกได้ทุกชนิดทุกยี่ห้อนะคะยังไงก็ตามนะคะให้ปรึกษาตัวแทนที่ดูแลเพื่อนๆอยู่นะคะถ้าหากเพื่อนๆไม่มีตัวแทนแล้วก็สอบถามมาที่พี่mayuได้นะคะติดต่อมาทางเพจทาง ไลน์ ทาง TikTok ได้หมดเลยนะจ๊ะนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังมีคำถามข้ออื่นๆนะคะก็สามารถทิ้งคำถามไว้นะคะทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะจ๊ะอ่าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ